และต้าก็จะพาท่านผู้ชมไปพบกับอีกหนึ่งนักแข่งคนสำคัญของเรานะคะ เพราะว่าเธอเป็นผู้หญิงคนเดียวของสนามนี้เลย เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เธอกันเลยดีกว่าว่ามีปัญหาอะไรในการแข่งขันเกิดขึ้นบ้างแล้วเธอพร้อมหรือเปล่าค่ะ มาเลยค่ะ ค่ะเป็นไงบ้างคะสนามวันนี้ลองแล้วเป็นไงบ้างเอ่ย
ก็มีรถมีปัญหาค่ะเบรกมือดึงไม่ติดแล้วก็เพลาขาดค่ะ ก็เลยมีปัญหายังตอบไม่ได้เลยว่าดีไม่ดี